มาครับคลิปนี้เราก็มาอยู่กับ เวฟร้อยสิบไอครับ led วัยรุ่นอินโดนะครับ <laughs> อันนี้ลูกค้าบอกอให้ บ่มน็อตนะครับบ่มน็อตตัวตะกร้าหน้า เอาแบบนี้นะครับ เพื่อนๆจะได้เข้าใจกัน <laughs> ตะกร้าหน้านะครับ มันขาดนะครับน็อตขาดคารูนะครับ ลูกค้าได้ทำการเชื่อมมาแล้วแหละ แต่เขาไปเชื่อมด้านหลังนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่นะครับ มีรอยเชื่อมมาแล้วนะครับ แต่เชื่อมไม่ออกนะครับ แต่ถ้าใครเจอแบบนี้นะครับ แนะนำให้เชื่อมด้านหน้าดีกว่านะครับ แต่ด้านหลังก็ดีนะครับ ด้านหลังแต่ ส่วนมากผมก็จะเชื่อมด้านหน้านะครับ แต่คันนี้นะครับ ลูกค้าก็ ดีพอสมควรนะครับ ก็รื้อมาให้ดีเลย <laughs> เพราะว่าเขาก็ลองทำไปแล้วนะครับ มันไม่ออกนะครับ เดี๋ยว มาดูว่าผมจะทำไงครับทำให้มันออกเนาะ มันจะเชื่อมออกไหม เดี๋ยวมาดูกันครับ แต่แต่ตอนนี้ผมก็จะถอดออกจากรถนะครับ เพราะว่ามันก็ถอดไม่เยอะ ก็จะถอดเป็น ตัวขายึดแต่นะครับนี่มันจะเป็นเบอร์สิบอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านล่าง แล้วก็เป็นกิ๊บนะครับกิ๊บล็อกสายไฟตรงนี้นี่ แล้วก็เป็นน็อตเบอร์สิบสองนับสองตัวแค่นี้จบ แล้วก็ถอดตัวนี้ขานี้มาเชื่อมได้เลยนะครับ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเราจะผมจะทำการเชื่อมแบบไหนนะครับ เชื่อมมาแบบไหนมันถึงจะได้นะ เพราะว่าผมก็ที่ผมจะถอดออกมา ที่จริงผมคิดว่าผมจะไม่ถอดนะครับ แต่ที่ต้องถอดออกมา เพราะว่าจะต้องมาเจียด้านหลังนะครับ ที่เขาเ, เชื่อมมาก่อนหน้านี้นะครับ แต้มมาก่อนหน้านี้ เผื่อเวลาเราเชื่อมติดเราจะหมุนออกมันจะหมุนออกยากเกินนะครับ ผมก็ เพราะเดี๋ยวจะทำให้ตัว เ, เกลียวด้านในนะครับ เกลียวด้านในเสีย มันถ้าเกิดว่าเราเชื่อมแล้วเรา ใช้ดอกตาบเกลียว หมุนเกลียวนิดนึงก็มันก็ได้แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ไม่ทำการเจียออกตัวที่เขาเชื่อมมันจะทำให้ตัวเกลียวด้านในเสียไปเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันหลังจากที่ผมถอดเสร็จแล้วมาเชื่อมนะครับ นี่นะครับผมก็ถอดออกมามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ ก็สะดวกอีกอย่างหนึ่งนะครับ เราก็ไม่ต้องไปถอดแบตอะไรมากมายนะครับ เพราะว่ายังไงมันก็ต้องถอดตัว จุดสีด้านหน้าอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเชื่อมแบบไหน อ่ะแล้วอุปกรณ์สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับ ก็หลักๆก็ตู้เชื่อมนะครับ แล้วอีกหนึ่งอย่างนะครับ หาเป็นพวก เหล็กแท่งแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือเป็นเหล็กที่ เป็นปลายที่เป็นเป็นปลายแหลมๆสามเหลี่ยมก็ได้นะทรงทรงสามเหลี่ยม หรืออะไรก็ได้ที่เป็นปลายแหลมนะครับ ที่จะสามารถอ่า อ่าจี้เข้าไปแบบนี้นะครับนี่ จี้ไปแบบนี้แล้วก็เชื่อมติดกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆดูนะครับว่าทำแบบไหนนะครับ แต่พอเท่าที่ผมดูนะครับ สังเกตดู ถอดออกมาฝั่งนี้มันจะมี เอ่อมันจะขาดลึกอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเลือกได้ก็ นี่นะครับ ก็ให้เจียนะครับ ให้มันถึงตัว เอ่อ ตัวน็อตนะครับ ให้มันพอดีหน้ากับตัวน็อต แต่ผมพลิกมาดูอีกด้านนะครับ ด้านหลังที่เขาทำการเชื่อมมานะครับ ตัวนี้มันก็จะโผล่เยอะกว่านะครับ โอกาสที่จะออกเชื่อมแล้วออกนะครับ ผมว่าฝั่งนี้มีโอกาส สูง และแล้วก็ตัวเกลียวไม่น่าจะพังนะครับ เพราะว่า ตัวหัวน็อตมันออกมาเยอะนะครับ มันจะทำให้เราเชื่อมง่ายนะครับ ทำไมเขาถึงเชื่อมนะครับ เชื่อมอย่างแรกคือ ต้องเชื่อมให้มัน หัวนูนขึ้นมาแล้วทำให้ น็อตแดงนะครับ ให้ให้ความร้อนนะครับ เพราะว่าเชื่อมมันจะให้ความร้อนที่ตัวน็อตแล้ว น็อตมันจะไปคลายตัวสนิมนะครับ อ่านี่คือทำไมเขาถึงเชื่อมนะครับ ใช่ว่าจะเชื่อมติดแล้วหมุนออกเลยนะครับ เชื่อมให้ตัวน็อตมันร้อนนะครับ แล้วตัวสนิมมันก็จะคลายนะครับ แล้วก็ใช้น้ำมันหยอดนะครับ ระหว่างที่เราเชื่อมแล้วก็ใช้น้ำมันหยอดด้วย อ่า นี่นะครับ น้ำมัน น้ำมันเก่าหรือน้ำมันเศษเหลือนิดๆหน่อยๆก็ได้นะครับ หรือเป็นพวกอ่าสเปรย์น้ำยาอเนกประสงค์อ่าได้เหมือนกันนะครับ นี่แหละครับคือเหตุผลที่ทำไมเขาถึงเชื่อมอ่าบ่มน็อตออกนะครับ คือเชื่อมให้ตัวน็อตมีความร้อนนะครับ น็อตที่มันขาดคารูนะครับ ให้มันมีความร้อน แล้วพอมีอ่าน็อตมีความร้อนแล้วครับ แล้วก็มันจะทำให้ตัวสนิมมันคลายนะครับ ตัวเกลียวมันก็จะคลายตัวแล้วมันจะทำให้เราหมุนออกง่ายนะครับ ไม่ใช่ว่าเชื่อมติดแล้วทำไมหมุนแล้ว ตัวที่เราเชื่อมไปถึงขาดนะครับ แล้วมันไม่ออกนะครับ โดยส่วนตัวผมคิดว่า เป็นแบบนี้นะครับ เชื่อมให้ตัวสนิมมันคลายนะครับ เพราะว่าบางทีเขาก็จะทำการเป่านะครับ ถ้ามันออกยากๆก็จะเป่าด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันจะออกไหมทีนี้ ผมจะเชื่อมให้เพื่อนดูนะครับ แล้วอีกอย่างนะครับทริคอีกอย่างหนึ่งที่เราต้อง เอ่อจำนะครับคือ คือต้องทำให้ตัวเอ่อปลาย ปลายลวดนะครับ ให้มันแดงนะครับ เราต้องหาเหล็กนะครับที่มาเชื่อมให้มันได้ที่ก่อนนะครับ มันจะถึงจะเชื่อมได้เป๊ะๆนะครับ คือเราจี้ลงที่หัวตัวน็อตมันก็จะพอดีกันเลยนะครับ นี่นะครับ เชื่อมไปนะครับจนกว่าตัวลวดเชื่อมมันจะเป็นแดงๆแล้วก็ได้ที่นะครับ เราก็นำมา คาบตัวนี้เหมือนเดิมนะครับผม ทีนี้เชื่อมดูใหม่ครับ ไม่ต้องใจร้อนนะครับ ต้องใจเย็นๆครับ แล้วก็เคาะออกนะครับ ดูว่าตัวลวดเชื่อมไม่ ลามไปเชื่อมติดกับตัว ตัวแผ่นของเป็นตัวเมียนะครับนี่นี่มันจะเป็นเขาจะเป็นเราต้องเชื่อมให้โดนแค่น็อตตัวผู้นะครับเนี่ย ตัวที่เราจะเอาออกนะครับ
ค่อยเชื่อมนะค่อยๆเชื่อมต่อขึ้นมา เคาะออกด้วยนะครับ เห็นไหมว่ามันจะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ เราก็ค่อยๆเชื่อมให้มันโผล่มาเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะให้ความร้อนของตัวน็อตนะครับมันร้อนมากยิ่งขึ้นนะครับ มันมีผลดีทั้งสองอย่างครับคือเชื่อมให้มันพ้น ตัวด้านล่างครับให้มันต่อขึ้นมาสูงยิ่งขึ้นแล้วก็ให้ความร้อนตัวน็อตนะครับให้ตัวเกลียวกับสนิมคลายตัวออกจากกันนะครับ
อ่ะตอนนี้ผมคิดว่าความสูงก็เริ่มจะได้น่าจะได้ที่แล้วนะครับ ความร้อนก็น่าจะ พอประมาณครับเราก็เท ตัวน้ำมันใส่ก่อนนะครับอ่า เทใส่ด้วยนะครับ เห็นไหมว่ามันหัวน็อตมันจะโผล่ขึ้นมา มันก็จะมีผลดีตรงที่ว่าเราก็จะใช้ตัวเหล็กตรงนี้นะครับ เหล็กน็อตตัวที่เราเป็นแท่งนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับเราก็ ทำการ ทำการ เชื่อมติดกันนะครับนี่นะครับอย่างแรกก่อนที่เราจะเชื่อมนะครับให้เราทำหัวเอียงๆแบบนี้ครับสักประมาณสี่สิบห้าองศาอ่าประมาณนี้นะครับ นี่ให้มีระยะเชื่อมให้มันติดกันก่อนนะครับ พอเราเชื่อมติดได้ที่เราก็ ดัดตัวเหล็กตรงนี้ให้มันตรงๆนะครับ เห็นไหมขยับแล้วนะครับ ผมก็จะทำการหมุนนะครับนี่ หมุนเริ่มจะได้ที่แล้วนะ ระวังนิดนึงนะครับมันจะร้อนนะ ผมก็จะดัดนะครับ นี่หมุนได้แล้วนะครับ ตอนนี้ นี่ ถ้าเกิดว่ามันแน่นเกินไปเราก็หมุนกลับไปหมุนหมุนเข้าหมุนออกนะครับนี่หมุนแบบนี้หมุนเข้าหมุนออกอ่ะ นี่มันน่าจะได้แล้วนะครับ อาจจะฝืดนิดนึงนะเพราะว่าผมเชื่อม เอ่อตอนติดตรงนี้ผมน่าจะเอียงมาด้านนี้มันถึงจะตรงนะครับ แต่ผมเชื่อมมาด้านหลังตรงนี้นะครับ เลยต้อง ดัดน็อตนิดนึงนะ อ่ะ ตรงนี้ก็ออกมาแล้วนะครับ อ่ะเห็นไหม ออกโผล่มาแล้วนะครับ ตัวน็อตนะ นี่นะครับ ออกมาเรียบร้อยนะครับ อ่ะ นี่ครับคือผลงาน เดี๋ยวมาดู ตรงรูตรงนี้นะครับ ด้านนี้คือได้แล้วนะครับเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวเราลองใช้น็อตหมุนดูนะครับ อ่า ไม่ล้างเกลียวก็ได้นะครับ ไม่ต้องเอาดอกตาบเกลียวล้างก็ได้อ่าได้เลยนะครับ ลื่นเลย โอเคนะครับ นี่ประมาณนี้ครับผม สำหรับใครที่ไม่เคยทำก็ หรือไม่เข้าใจที่ผมอธิบายนะครับ อันนี้ก็ขออภัยนะครับ แต่สามารถดูแล้วนำไปทำตามได้เลยนะครับ อ่า พวกนี้ก็ ค่อยๆดูนะครับ อ่า เพราะว่าความรู้ พวกนี้บางทีไม่มีคนมาบอกนะครับ มัน แล้วแต่เราจะ อ่า ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนะครับ ตรงนี้ ประมาณนี้ครับผม อ่า ทีนี้ก็สามารถนำไปประกอบให้ลูกค้าได้เลยนะครับผม ทีแรกลูกค้าบอกให้ผมนำตัวดอกสว่านเจาะนะครับ แล้วก็ ทำให้เกลียวมันออกนะครับ แต่ผมก็ ไม่ได้ ทำตามที่ลูกค้าบอกนะ เพราะว่าผมก็ลองวิธีนี้ก่อนนะครับ มันก็จะได้เป็นเกลียวเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง อมอส Racing ด้วยครับ